ปัญหาที่ 3 วติกขปริญญาปัญหา
ปัญหาที่ 3 พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ดูก่อนพระนาคเสน เธอบวชประสงค์อะไร พระนาคเสนทูลตอบว่า ขอถวายพระพร ประสงค์จะดับทุกข์ และประสงค์จะให้เป็นประโยชน์สุขแก่คนทั่วไป พระเจ้ามิลิน ถ้ากระนั้น เธอจะยอมสละเวลาพูดกับข้าพเจ้าได้หรือไม่ พระนาคเสน ถ้าพระองค์ตรัสอย่างบัณฑิต อาตมาภาพก็จักพูดด้วยได้ ถ้าตรัสอย่างพระเจ้าแผ่นดิน อาตมาภาพก็พูดด้วยไม่ได้ พระเจ้ามิลิน บัณฑิตพูดกันอย่างไรแล้วเธอ พระนาคเสน บัณฑิตพูดกันย่อมผูกเป็นปัญหาถามกันบ้าง แก้ปัญหากันบ้าง พูดขู่บ้าง ยอมรับบ้าง พูดแข่งกันบ้าง อีกฝ่ายกลับพูดแข่งบ้าง และย่อมไม่โกรธเพราะการพูดโต้เถียงกันนั้น ขอถวายพระพร บัณฑิตพูดกันอย่างนี้ พระเจ้ามิลิน ก็พระเจ้าแผ่นดินพูดอย่างไรเล่าเธอ พระนาคเสน ขอถวายพระพร พระเจ้าแผ่นดินเมื่อทรงออกความเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ ผู้ใดทูลคัดค้านขึ้น ก็ลงพระราชอาญาแก่ผู้นั้น พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายตรัสอย่างนี้ พระเจ้ามิลิน ข้าพเจ้าจักพูดอย่างบัณฑิต จะไม่พูดอย่างพระเจ้าแผ่นดิน ขอเธอจงพูดตามสบาย เหมือนอย่างพูดกับสามเณรหรือคนรักษาวัดนั้นเถิด อย่าได้มีความเกรงกลัวเลย พระนาคเสน ขอถวายพระพร เป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่ง พระเจ้ามิลิน ข้าพเจ้าขออนุญาตซักถามเธอจะได้หรือไม่ พระนาคเสน ขอพระองค์จงตรัสถามเถิด พระเจ้ามิลิน ข้าพเจ้าได้ถามเธอแล้ว พระนาคเสน อาตมาภาพก็ได้ถวายวิสัชนาแล้ว พระเจ้ามิลิน เธอวิสัชนามาว่ากระไร พระนาคเสน พระองค์ตรัสถามมากระไร พระเจ้ามิลิน เธอนี้สามารถจริง จบติกขปริญญาปัญหา